กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับกับ Black Desert Mobile ครับเซิร์ฟ Global ครับผมวันนี้อัปเดตใหญ่ๆเข้ามาเลยคือการตีบวกทะลุ สี่สิบ นั่นเองครับ แต่น่าเสียดายครับ ผมยังตีบวกไม่ถึง สี่สิบ เลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมตีบวก สี่สิบ ได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปดูที่ภูตดำเนี่ย มันมีเมนูใหม่มาแล้วครับ ปลุกประสิทธิภาพนั่นเอง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ก็คืออุปกรณ์ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราตีบวก สี่สิบ แล้วเราจะเลือกเข้ามาตรงนี้ได้ ตีบวกเป็น สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ได้ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเลขโรมัน มันจะไม่ได้ขึ้นว่าบวก สี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเปลี่ยนเป็นเลขโรมันคือตัว I สี่สิบสอง คือเป็นเลขตัว I สองตัว คือมันคือเลขโรมันนั่นแหละครับ ถ้าเกิดบวก ห้าสิบ ก็คือตัว X นั่นเอง บวก สี่สิบห้า คือตัว V อ่ะก็คือเลขโรมันนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละเราสามารถที่จะตีบวกผ่านทางระบบหรือว่าเมนูตรงนี้ได้ แล้วถ้าเกิดอยากจะตีบวกง่ายขึ้น ก็ใช้พวกไอ้พวกนี้ได้ครับ อันนี้คือจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันติดยากจริงๆนะ กว่าผมจะตีบวกขึ้น สี่สิบห้า ได้เนี่ยประมาณ สาม เดือนที่เซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ หมายถึงทั้งตัวนะครับ เสียตังค์ไปประมาณ สามสี่ พันล้านในเกมอ่ะ กว่าจะติดทั้งตัว ตอนนี้ผมเลิกตีละ <laughs> ไม่ไม่กล้าตีขึ้น สี่สิบหก เพราะว่าถ้ามันแตกมันแหกแล้วมันลดไง อย่างเช่นท่านผู้ชม สี่สิบสาม จะขึ้น สี่สิบสี่ อย่างเงี้ย ถ้ามันแตกมันจะหดเหลือ สี่สิบสอง นะ แต่ว่ามันมีใบประกันครับ ก็คือไอ้ใบกันแหกอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเนี่ยใบเนี่ยเราสามารถยังใช้ใบนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าแตกปั๊บเราสามารถใช้ใบเนี้ยกู้ได้ แต่มันมีโอกาสไม่สำเร็จด้วย โอเคไหม ถ้าเกิดกู้ได้กับกู้ไม่ได้ต่างกันยังไง ถ้ากู้ไม่ได้ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เลย เราตีบวก สี่สิบสาม ขึ้น สี่สิบสี่ แตก แล้วกู้ไม่ได้ด้วย ก็จะหดไปเป็น สี่สิบสอง แต่ถ้าเกิดกู้ได้มันจะกลายเป็น สี่สิบสาม เท่าเดิมครับ อืม ก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นก่อน ตีติดไหม <laughs> แล้วถ้าเกิดแหกก็ต้องลุ้นอีกทีว่าเรายังสามารถคงสถานะที่ สี่สิบสาม ได้ไหม ถ้าแหกสองรอบติดกันก็จะเหลือ สี่สิบสอง นั่นเอง ลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดอยากดูบรรยากาศเต็มๆเนี่ย ผมเคยทำคลิปรีวิวระบบนี้ไว้ตั้งนานแล้วที่เซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ ไปดูได้เลยนะครับ มันเหมือนกันไม่มีอะไรนะครับ พอดีเซิร์ฟนี้ test ให้ดูไม่ได้ไง แล้วเซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็ test ให้ดูไม่ได้แล้วในตอนนี้ เพราะว่าคือผมตีบวกขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ อืม มัน มันไม่มีตัวไหนที่ผมจะใช้ของแบบที่มาสาธิตให้ดูได้แล้วอะว่างั้นเถอะ ทีนี้คำถามต่อเนื่องเลยก็คือว่าสมมุตินะ ถ้าเกิดผมตีบวกไอ้นี้ไปแล้ว สี่สิบห้า อย่างเงี้ย แล้วผมได้คาถาแดงมาเนี่ย ผมจะโอนไปได้ไหม ได้ครับ ได้เหมือนกัน ก็คือจะเหมือนกับที่เราเคยโอนมาก่อนหน้านี้เลยที่ระบบเมนูของพุทธดำอะครับ ที่เดียวกันเลยก็คือตรงนี้เนาะ สืบทอด ได้ครับ อ่า ได้ได้ แต่เงื่อนไขก็เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมจะต้องไปถอดไอตัวอัญมณีออกก่อน ถ้าเกิดไม่ได้ถอดอัญมณีเนี่ยมันก็จะโอนไม่ได้นั่นเองครับ อย่าลืมมาถอดอัญมณีนะ ถอดได้ง่ายๆก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อ่าถ้าถอดเสร็จแล้วนั่นแหละเราก็จะสามารถโอนไปได้นั่นเองครับแต่ที่ผมไม่มั่นใจก็คือว่าพอดีมีคนถามมาครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาของสี่สิบห้าเนี่ยไปเป็นวัตถุดิบได้ไหมอย่างเช่นผมจะผลิตคาถาขั้นสี่สีส้มขั้นสี่เนี่ยแล้วตัวเองเนี่ยมีตีบวกสี่สิบห้าที่เป็นสีส้มขั้นสามอยู่จะเอามาเป็นวัตถุดิบได้ไหมอันนี้บอกตรงๆว่าไม่มั่นใจแต่ถ้าเกิดตามทฤษฎีแล้วมันน่าจะได้นะอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าไม่เคยทดลองเลยใครเคยทดลองแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับเพราะตอนนี้ผมใช้ของแดงกับของส้มขั้นสี่หมดแล้วไงไม่มีโอกาสที่จะได้ทดลองเลยนะครับอันนี้ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือเออแล้วหินที่ใช้ในการตีบวกล่ะไม่ได้ใช้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับมันจะใช้ตัวผลึกดำแทนครับไปกดคำว่ากลั่นผลึกดำเลยก็ได้นะมันจะพาไปทำการผลิตผลึกดำเลยอ่ะซึ่งวิธีการผลิตก็ง่ายๆครับเลือกก่อนว่าจะเป็นอาวุธหรือเครื่องป้องกันแล้วเราก็เลือกวัตถุดิบครับ แค่นี้แหละเพราะนั้นวัตถุดิบของเราเนี่ยยิ่งเป็นหินตีบวกขั้นต่ำเนี่ยมันก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์น้อยแต่ถ้าเกิดเป็นหินพวกนี้ครับไอ้พวกที่ผมเคยบอกให้เก็บไว้ตั้งแต่แรกจำได้ไหมตีบวกก็ไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยนั่นแหละสามารถเอามายัดได้เลยครับมันจะได้ดีกว่าสี่อันที่ผ่านมา อ่าอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันครับก็ผลิตไอตัวของผลึกดำบริสุทธิ์ไว้เยอะๆกันแล้วกันนะครับมันจะได้ไปตีบวกสี่สิบขึ้นไปได้แล้วก็ขอให้โชคดีตีบวกติดนะครับ ส่วนอัปเดตต่อไปนะครับอันนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการดู ซี พี ของตัวละครครับ ก็เข้าไปที่ข้อมูลของฉันเนาะแล้วก็ตรงรายละเอียดพลังต่อสู้ครับตอนนี้เขาเพิ่มระบบการเปรียบเทียบมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดเนี่ยพลังของผมเนี่ย สี่พัน เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับชาวบ้านเขาแล้วเนี่ยอันไหนที่มันด้อยกว่าคือเขาจะเอาเหมือนกับตัวค่าเฉลี่ยของเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็บอกว่าอันไหนของเราอ่ะดีกว่าค่าเฉลี่ยอันไหนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเห็นปะ ก็จะเห็นว่าไอเทมที่ผมติดเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของคนที่พลัง ซี พี ประมาณไล่เลี่ยกับผมเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นผมอาจจะไปเพิ่มโดยการไปหาไอเทมมาติดตั้งให้มันดีขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะได้ดีขึ้นอันนี้คือเขาเพิ่มเข้ามาเฉยแล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะไปดู ซี พี เท่าไหร่อย่างเงี้ย ห้าพันห้าร้อย แล้วกันถ้า ห้าพันห้าร้อย นี่ผมถือว่าหลอยถ้วยเลยใช่ไหมครับเพราะว่าพลังต่ำไงต่ำกว่าเกณฑ์เยอะอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาตนเองได้ครับว่าเราอ่อนด้อยตรงไหนอะไรอย่างงี้ ส่วนอีกอันนึงที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือตรงของอ่าหนังสือภาพนะครับซึ่งตอนนี้ครับหนังสือภาพประจำสัปดาห์มาแล้วนะครับด้านซ้ายล่าง อันนี้บอกเลยครับว่าทุกสัปดาห์ครับขึ้นวันจันทร์เมื่อไหร่อ่ะมาเช็คดูเลยว่ามันได้ของอะไรและคุ้มค่าไหมกับการหาของไปยัดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันคุ้มนะที่จะเอามายัดอ่ะมันค่อนข้างคุ้มนะแล้วก็อย่าลืมด้วยเพราะว่ามันรีเซ็ตทุกเจ็ดวันอย่างผมอะหลายสัปดาห์เลยชอบลืมบางทีขาดนิดนึงแล้วเราก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหามายัดก็ได้หาง่ายๆสุดท้ายเอาลืมขึ้นวันจันทร์แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำนะถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเปลี่ยนสัปดาห์รีบๆทำตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ลืมครับอย่างผมมาลืมหลายสัปดาห์มากเลยเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งลืมไปอีกแล้วสัปดาห์ที่แล้วยัดไว้เกือบครบเลยครับแต่ว่าไม่ทันครับผมส่วนของไอเทมที่จะได้เนี่ยมันก็จะสุ่มไปตามสัปดาห์เพราะนั้นก็ลองเช็คกันดูเองแล้วกันส่วนของที่เราจะมายัดใส่พวกนี้ก็จะไม่ได้เป็นของที่หายากอะไรมากนักนะบางสัปดาห์อาจจะมีหลงแบบหาของทองไปยัดบ้างก็มี นะก็ลองดูกันละกันนะครับไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ สำหรับอัปเดตถัดไปนะครับก็คือแผนที่ใหม่ครับตอนนี้แผนที่ใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับก็คือยังอยู่ที่เมเดียภาคเหนือนะยังไม่ออกไปด้านวาเลนเซียบาเลนเซียด้านขวานะครับนี่ไงใช้พลัง เจ็ดพันแปดร้อย ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างอ๋อเออก็คือเป็นเกราะกับเป็นหมวกนะครับระดับสีแดงซึ่งของพวกเนี้ยถ้าเป็นเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วเนี่ยเขาจะแจกของเซตพวกนี้แหละครับก็คือเป็นเซตธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ของบอสนะครับเออเพิ่งเหลือบไปเห็นตัวลูกเต๋ากิจกรรมลูกเต๋ากลับมาอีกแล้วนะไหนๆก็พูดถึงกิจกรรมแล้วแวะไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับด้านซ้ายบนนะฮะที่รูปกล่องของขวัญนะครับนี่ไงลูกเต๋าเห็นไหมครับรับฟรีวันละสองครั้งนะครับจะมี cooldown หกสิบนาทีก็มารับได้ฟรีอีกหนึ่งอันแล้วเราก็ไปทำภารกิจประจำวันของเราอะฆ่ามอนเก็บหญ้าตัดไม้ทำลายป่าอะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วเราจะได้รับเศษของลูกเต๋ามาแล้วเราก็มาแลกรับลูกเต๋า แล้วก็สามารถปล่อยบอทอัตโนมัติได้เลยอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะวนไปครบห้าสิบรอบได้เนี่ยเราก็จะได้ตัวกุญแจไว้เรียกเปิด dungeon คาชาทูนั่นเองครับ กิจกรรมต่อไปก็อันนี้เป็นอันเดิมข้ามนะครับแล้วก็เช็คชื่อคาชาทูก็ข้ามนะครับเพราะว่าเป็นอันเดิมนะเทศกาลสตรอเบอรี่ก็เหมือนเดิมคือเหมือนเดิมหมดแหละครับตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะนั้นคือมีกิจกรรมมาใหม่แค่อันเดียวก็คือตัวนี้นะก็คือเป็นกิจกรรมเก่าเอามา rerun ใหม่นั่นเองครับกิจกรรมถอยลูกเต๋านั่นเองส่วนของที่แจกก็แจกมาในระดับหนึ่งนะพอดีผมรับไปแล้วขอโทษด้วยกันละกันนะครับแจก Black Pearl แจก ตั๋วลงบอสคารันด้าถ้าจะไม่ผิดนะพอดีมันปิดเซิร์ฟคอมเวลาของคารันด้าพอดีเขาเลยแจกตั๋วมาให้อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับส่วนอัปเดตอื่นๆมันเป็นปลีกย่อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง patch note ไว้ให้ครับพวกแก้อะไรอย่างเงี้ยแก้ bug นิดๆหน่อยๆนู่นนั่นเนี่ยผมลองดูดูอ่านดูคร่าวๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายนักอ่ะมันเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแก้ข้อความเอ่ยแก้ ยู ไอ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำว่าให้ลองไปอ่านดูเพิ่มเติมกันละกันนะครับส่วนอีกอันนึงที่เราจะไปดูกันเป็นธรรมเนียมเลยก็คือร้านค้านั่นเองครับดูซิมีอะไรที่น่าสนใจมาบ้างครับซึ่งร้านค้ารอบนี้นะครับเขาก็จะเอาพวกเนี่ยแหละใบเพิ่มประสิทธิภาพอ่ะใบ เขาเรียกว่าอะไรนะบวกสี่สิบขึ้นไปอ่ะเออมันจะได้เพิ่มอัตราความสำเร็จที่มากขึ้นอันนี้แล้วแต่ครับผมเห็นราคาไปผมร้องเจี๊ยกเลย สามพันห้าสิบ บาทนะครับก็มันก็หลายอันอยู่นะลองดูก็แล้วกัน ส่วนอันที่มันเข้ามาใหม่ๆนะครับก็จะมีไอ้พวกรายการสินค้าที่สามารถใช้ Black Pearl ซื้อได้นะครับซึ่งถ้าเกิดมี Black Pearl เหลือจริงๆนะสิ่งที่ผมจะซื้อนะคือไอ้นี่แหละใบกู้ประสิทธิภาพถ้าต้องการที่จะตีบวกไปไกลๆบวกสี่สิบห้า สี่สิบหกอ่ะไอ้เนี่ยใช้เป็นแสนใบอ่ะเผลอๆอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ดวงคนตีบวกด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปนี้เป็นแพ็กเกจก็ดูหน้าตู้เลยก็ได้นะครับเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกไหมมันก็วนๆเอาของเดิมๆมาประกอบกันขายนั่นแหละ ก็ให้ดูคำว่าใหม่เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมก่อนอันนี้โอเคด้านล่างมีกิจกรรมด้วยนะครับแสดงว่าช่วงนี้กิจกรรมได้เครื่องประดับคงจะได้ของที่มันแลได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ไอเทมอันอื่นๆนะครับปลุกประสิทธิภาพก็จะเห็นว่าเริ่มมีการซื้อใบพวกนี้ได้โดยการใช้เงินในเกมแล้วนะครับก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะ อ่าแพงอยู่เหมือนกัน อย่างใบเขียวเนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ส่วนไอ้ใบสีน้ำเงินเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ย เก้าสิบ เอ็ม ครับ ลองดูกันแล้วกันครับ ใครมีเงินสดเหลือก็จัดไปครับ เงินสดในเกมนะ ส่วนเงินสดนอกเกมก็ก็ก็ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วแต่แล้วแต่ครับ ส่วนแต้มไมเอทกลับมาอีกครั้งใช่ไหม คือมันมามาหายหายนะ แต้มไมเอทอะที่ญี่ปุ่นก็เป็นอะไรเงี้ย ใครสายเปย์ก็ลองดูกันแล้วกัน ว่า patch นี้มันมีอะไรให้แลกบ้าง โดยส่วนตัวแล้วไม่มีอะไรคุ้มค่าในการแลกเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงรุ่นสามเหรอ ใช้ตั้งพันแต้มเนี่ย ก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะ อันนี้อันนี้แล้วแต่แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเติมเยอะเปย์เยอะแล้วมีของแลกก็ลองดูกันแล้วกัน ส่วนร้านค้าตกแต่งมันขึ้นฮอตครับ ก็คือสัตว์เลี้ยง ซึ่งอันนี้อัปเดตมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ หรือแม้กระทั่งชุดก็ยังไม่มีใหม่นะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วในการอัปเดต patch นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอัปเดตใหญ่ๆก็คือแค่ส่วนเดียวนั่นแหละ ก็คือจะเป็นตัวของการตีบวกเกิน สี่สิบ ส่วน Awake ผมยังไม่เห็นนะ พอดีผมเช็คที่ Blacksmith แล้วอ่ะ การการ Awake อุปกรณ์อ่ะ อ่ะก็คือต้องรอ Awake เข้ามาก่อนละมั้ง ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่ Awake อุปกรณ์คือเราต้องมาที่ Blacksmith ใช่ไหมครับ เนี่ยผมลองเข้ามาดูแล้ว มันยังไม่มีเมนู Awake อุปกรณ์นะ มีแค่ตีบวก สี่สิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับ ว่าใครสะดวกบวกแล้วก็ลองบวกเลยก็แล้วกันนะครับ อ๋อผมเพิ่งนึกได้ที่อัปเดตเข้ามาอีกอันหนึ่งอันนี้จะคล้ายเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ เวลาเราเปิดกล่องอ่ะ มันจะมีให้เราเลือกแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเปิดแล้วได้หนังสือ skill อ่ะ จะเรียนเลยไหม โดยที่ไม่ต้องไปที่หน้าหนังสือ skill อีกอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของถ้าเกิดเปิดแล้วได้หินที่เอาไว้ให้ให้ผู้ดำกินอ่ะ ก็คือมาเปิดปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะ เออ ก็ลองดูกันแล้วกัน เห็นไหมครับ เนี่ยกดปุ๊บเนี่ยมันเรียนเลยเห็นไหมครับ อืม ก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขาดตกบกพร่องลืมอะไรที่สำคัญไปก็แวะแวะมาพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ ก็ช่วยๆเหลือกันเนาะ บางทีก็มันมีเยอะจริงๆอ่ะ ปีกย่อยอ่ะมันเยอะมากๆครับ อาจจะพูดไม่หมดก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ